ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตร ประจำเดือน 9 จีน ปีมะโรง ทำนายตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีระกา ถนนชีวิตของคุณเดือนนี้ กลับมาพบทางขรุขระ เกณฑ์ชะตาตกต่ำร่วงดิ่งลง หลายเรื่องที่เคยดำเนินมาด้วยความราบรื่น เดือนนี้จะติดขัด มากด้วยอุปสรรค หน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้า จะเกิดปัญหาจากผู้น้อยหรือบริวาร คอยสอดไส้ยุแหย่ให้เกิดเรื่องเกิดราว สิ่งที่ไม่ควรต้องเสียหายกลับเสียหาย คุณพึงต้องเตรียมการไว้รับมือ ดังนั้น สิ่งสำคัญที่คุณควรทำในโอกาสนี้ คือทุกกิจกรรม ควรจะดำเนินการแบบตรงไปตรงมา ประคองดูแลการงานในความรับผิดชอบของตัวเองให้ดี ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องงานของผู้อื่น จะได้ช่วยเซฟตัวเองให้ปลอดภัย ส่วนด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้ เป็นเกณฑ์ปานกลาง การพนันเสี่ยงโชค แม้จะมีได้เสีย แต่ก็มีคำกล่าวสอนใจไว้ว่า โลภมากลาภมักหาย ดังนั้น คุณไม่ควรหลงทุ่มหนัก จะพาให้สูญเสียมากกว่าได้คืน อีกทั้งไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือทำธุรกิจที่หมิ่นเหม่ต่อเรื่องผิดกฎหมาย ด้านการงานการค้า จะเกิดเหตุขัดแย้งระหว่างการทำงาน ต้องระวังผู้ใต้บังคับบัญชาก่อกวนปั่นป่วน ดังนั้น คุณพึงต้องใจเย็น ควบคุมอารมณ์ให้ดี ค่อยพูดค่อยจา ว่ากล่าวตักเตือน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ในการทำงานให้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ดวงครอบครัว ให้ระวังความปลอดภัยของสมาชิกในบ้าน รวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในบ้าน และตรวจตราความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายจากโจรขโมย ด้านความรักพอใช้ สำหรับเรื่องสุขภาพ ผู้สูงอายุปีระกา ควรระวังโรคเบาหวานและความดัน รวมถึงการลงทุนต่างๆ ให้ระวังจะถูกหลอก ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 8 วันที่ 12 วันที่ 16 วันที่ 20 วันที่ 24 และวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 7 วันที่ 19 และวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 6 วันที่ 18 และวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 3 วันที่ 13 วันที่ 15 วันที่ 25 และวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีจอ ย่างเข้าเดือนนี้ แม้ดวงชะตาของคนที่เกิดปีจอ จะมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว แต่ปัญหาการงานที่สะสมจากช่วงที่ผ่านมา ยังไม่หมดไปเสียทีเดียว ดังนั้น คุณยังต้องมุมานะ เพิ่มแรงขยัน หมั่นเรียนรู้พัฒนาตนเองและการงาน ให้เท่าทันกับสภาพการที่เปลี่ยนแปลง อย่าเกียจคร้าน แต่พึงเร่งหาสาเหตุ เร่งแก้ไข ยุติปัญหาที่ค้างสะสมให้หมดไปโดยเร็ว สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็จะปรากฏอยู่ที่นั่น การลงทุนลงแรงไปในช่วงนี้จะมิได้สูญเปล่า กลับจะสะสมเงินทองคืนกลับมาให้คุณในภายหลัง ระยะนี้เมื่อทิศทางการงานการค้ามีความราบรื่นก้าวหน้า ส่งผลเป็นบวก คุณจึงควรหมั่นออกเยี่ยมเยียนลูกค้า เพื่อสร้างและกระชับความสัมพันธ์อันดี อีกทั้งเดือนนี้ คุณสามารถต่อยอดสิ่งเก่า ขยับขยายสิ่งใหม่ หรือจะเพิ่มการลงทุนภายนอกได้ อนาคตจะพบทางสดใส ด้านโชคลาภการเงินเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีเงินไหลเข้า แต่การพนันเสี่ยงโชค เดือนนี้ไม่มีดวง จึงขอคุณอย่าคาดหวังสูง ลุ่มหลงทุ่มลงไป มีแต่จะจมหนัก ไม่ได้คืน ดวงครอบครัวสงบสุข ปรากฏพลังมงคลมาอาบทาบ้าน เจ้าชะตาจึงมีเกณฑ์จะย้ายเข้าบ้านหรือเคหสถานใหม่ หรือเกิดมีการงานอันเป็นมงคลอื่นๆขึ้นในบ้าน ด้านความสัมพันธ์ช่วงนี้ มีดวงเกื้อหนุนกันมากขึ้น จะพบคนรักให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับคุณดีขึ้นในทุกด้าน ด้านสุขภาพ แม้ภายนอกจะดูแข็งแรงดี แต่ต้องระวังโรคประจำตัวเก่ากำเริบ ทั้งต้องระวังโรคเบาหวาน และโรคความดันถามหา หากเกิดความผิดปกติใดๆในร่างกาย คุณควรรีบไปพบแพทย์ เพื่อเข้ารับการรักษา ส่วนการลงทุนต่างๆในเดือนนี้ จะมีคนชี้ช่อง แนะแนวทางใหม่ให้ลงทุน คุณสามารถเลือกลงทุนได้ตามความถนัด ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีจอในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 5 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 17 วันที่ 21 วันที่ 25 และวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่ 6 วันที่ 18 และวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่ 7 วันที่ 19 และวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 วันให้โทษ ได้แก่ วันที่ 10 วันที่ 12 วันที่ 22 และวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 คนเกิดปีกุน ก้าวเข้าสู่เดือนนี้ ถนนชีวิตของคนที่เกิดปีกุน เคลื่อนมาสู่ทางที่ราบเรียบขึ้น ทั้งยังปรากฏดาวมงคลโคจรเข้ามาส่องสว่างถึง3ดวง พลังมงคลจึงอบอวลปกคลุมเรือนชะตา หน้าที่การงาน ประสบวิถีแห่งความเจริญก้าวหน้า ธุรกิจการค้า ก็จะมียอดขายดีทวีกำไร มีสิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือเมื่อน้ำขึ้นก็ควรรีบตัก ใช้ช่วงเวลาที่ส่งเสริมนี้ มุ่งมั่นเดินหน้า สร้างสรรค์ผลงาน คิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมออกสู่ตลาด รวมถึงการเร่งมือสร้างผลงาน ทำยอดขาย ขยายธุรกิจให้เติบโต ด้านการงาน เนื่องจากเป็นอีกเดือนที่คุณได้รับพลังอุปถัมภ์ส่งเสริมเกื้อหนุนถึง3แรง ทำให้สามารถมองเห็นลู่ทาง หรือโอกาสดีที่อยู่ตรงหน้า ถ้าไม่รีบไขว่คว้าโอกาสดีนี้ไว้ ระวังจะถูกผู้อื่นช่วงชิงตัดหน้า แย่งชิงผลงานหรือส่วนแบ่งตลาดไปครอง สำหรับคนที่ทำงานประจำ หากที่ผ่านมาคุณทุ่มเทพอ เดือนนี้ผลงานจะเข้าตานาย มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนเพิ่มสูงขึ้น สำหรับโชคลาภการเงิน ยังเป็นที่นั่งอุดมสมบูรณ์ รายรับหลั่งไหลแปรผันตามความขยันทุ่มเท สิ่งที่คุณบุกบั่นมาอย่างเหนื่อยยากในช่วงก่อน จะสามารถเก็บเกี่ยวดอกผลได้อย่างสมบูรณ์ในช่วงนี้ ภายในครอบครัวสงบสุขราบรื่นและเดือนนี้คุณจะพบข่าวที่น่ายินดีของคนในบ้านหรือบางคนอาจมีเกณฑ์จัดการงานอันเป็นมงคลขึ้นภายในบ้าน ด้านสัมพันธ์รักยังดำเนินไปอย่างราบรื่นถ้อยทีถ้อยอาศัย ด้านสุขภาพแข็งแรงดีจังหวะที่ดวงคนกำลังเฮงสุขภาพกายและสุขภาพใจก็ดีตามไปด้วย ดวงญาติมิตรดีจะพบเพื่อนช่วยเหลือให้คำแนะนำเป็นอย่างดี สำหรับการเริ่มงานใหม่การเข้าหุ้นและการลงทุนต่างๆเดือนนี้สามารถควักเงินลงทุนได้หลายรายการจะสร้างผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่2วันที่6วันที่10วันที่14วันที่18วันที่22วันที่26และวันที่30ตุลาคมพุทธศักราช2567วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่5วันที่17และวันที่29ตุลาคมพุทธศักราช2567วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่8และวันที่20ตุลาคมพุทธศักราช2567วันให้โทษได้แก่ วันที่11และวันที่23ตุลาคมพุทธศักราช2567